หากพี่น้องสนใจกดเลือกสีเลือกไส้ที่ก้าล่างคลิปนี้เลยครับเสื้อแจ็คเก็ตกันแดดทั้งตัว ที่ว่ามีฮูดมาในตัวแบบนี้นะครับมีผ้าบับมาในตัวล็อกมือล็อกนิ้วมาครบนะครับซึ่งตัวนี้นะครับสินค้าขายไปแล้วหลายหมื่นชิ้น ราคาสองร้อยกว่าบาทจัดส่งฟรีมีหลายสีหลายไส้ให้เลือกพี่น้องครับเป็นเสื้อแจ็คเก็ตกันแดดทั้งตัวที่ว่าเป็นผ้ายืดสีทิศทางยืดดีมากเลยนะครับผมมีกระเป๋าสองข้างมาให้เอาไว้ใส่ทำกิจกรรมกลางแจ้งว่าพี่น้องจะไปใส่นั่งตกปลาเดินป่าเดินเขาขับรถขับล่านะครับตัวภาวะหายใจสะดวกใส่แว่นตากันแดดได้บ่ขึ้นฟ้าพี่น้องครับใส่หมวกกันน็อกขับรถได้เลยนะครับบ่ขึ้นฟ้าตัวนี้ ตัวนี้สินค้าตรงปกซักแล้วสีบ่ตกเนื้อผ้าบ่เสียหายพี่น้องครับบ่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายใส่ได้นะครับมีตั้งแต่ไซส์ M ไปถึง สาม เอ็กซ์ แอล เลยนะครับผมนะฮะมีหลายสีให้เลือกไปเป็นสีขาวสีดำสีเงินสีลายพรางสีสวยๆทั้งนั้นพี่น้องครับแนะนำเลยนะครับพี่น้องผู้ใดที่ว่าสนใจนะครับตามหาเสื้อแจ็คเก็ตกันแดดทั้งตัวมีฮูดมาให้มีผ้าบับมาในตัวเอาไปใส่ทำกิจกรรมกลางแจ้งมาจากร้านนี้ไปใส่งานกันเลือกสีเลือกไซส์ที่กระลาครับ